สวัสดีครับวันนี้เจอกับทัดเที่ยวไทยนะครับวันนี้เรามาเสนอนะครับ ท่องเที่ยวไทยนะครับวัดไร่ขิงนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ ตัว นี้นะครับดูนะครับโอ้โห รถแทบไม่มีจอดเลยนะครับนี่ครับ นี่เป็นเวลาก็ประมาณทุ่มนิดๆนะครับโอ้โห รถติดแต่หัววันเลยครับ งานเขาใหญ่จริงๆวัดไร่ขิง เดี๋ยวเราไปหาที่จอดข้างในกันครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงสะพานข้ามจอดรถแล้วนะครับก็โอ้โห ปีนี้น่าจะอลังการงานสร้างนะครับความสวยงามของวัดไร่ขิงนะครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อนครับตอนนี้เรายังหาที่จอดไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะดูฝั่งนู้นปีนี้เขาจัดใหญ่ไหม ฝั่งนี้นะครับเรากำลังจะเดินเข้าไปครับ ปกติปีที่แล้วก็โอ้โหมีการละเล่นเยอะแยะเลยครับผม เนี่ยต้องเดินอีกไกลเลยครับ มาจอดฝั่งนี้ ปีนี้ก็น่าจะการละเล่นไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ครับผมเอาเป็นที่จอดรถกันส่วนมากครับ อันนี้เราก็ได้ที่จอดรถแล้วนะครับ โหแบบคนเยอะมากครับวันนี้ จากตรงนู้นนะครับเข้ามาตรงนี้ แต่วันนี้เรามาจอดแบบหลบๆหน่อยเดี๋ยวเราต้องเดินข้ามไปฝั่งนู้นวัดไร่ขิงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้คนเยอะไหมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถของวัดไร่ขิงนะครับใครที่จะมาวัดไร่ขิงไม่ต้องกลัวนะครับมีลานจอดรถรับรองเยอะมากนะครับ เดี๋ยวจอดตรงนี้นะครับ เราจะต้องนั่งเรือจากตรงนี้นะครับ นั่งเรือฟรีนะครับข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ เพื่อจะไปเข้าโบสถ์วัดไร่ขิงนะครับ ไปกันเลยครับ ก็พญานาคสร้างใหม่ครับสวยๆนะครับ ที่วัดไร่ขิง ก็คืออีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เราจะต้องเตรียมตัวนั่งเรือไปนะครับ พญาภุชงค์นะครับ ทีนี้เราต้องนั่งเรือนะครับดูคนต่อแถวเรือนะครับ นี่นะครับ คนต่อแถวเรือยาวมาก เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันนะครับ ต่อแถวเข้าเรือนะครับ คนเต็มคนเต็ม เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นกันนะครับ เรือรับส่งฟรีครับผม เดี๋ยวเราต้องรอเรืออีกรอบนะครับเพราะเรือรอบนี้เต็มนะครับ บรรยากาศรอบๆฝั่งนี้นะครับ ลงเรือนะครับ ขึ้นเรือเพื่อข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ก็เตรียมตัวลงเรือถึงแล้วนะครับไปฝั่งนู้นกันเลยครับผม เดี๋ยวเราไปดูของขายกันครับ รอบนี้เราเข้าหลังวัดนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนนั่งเล่นของวัดไร่ขิงนะครับ นี้เราก็ใกล้ถึง โบสถ์แล้วนะครับ วันนี้ก็มีนางรำ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้โบสถ์กันครับ อันนี้ก็งานวัดไร่ขิง นะครับปี 2565 นะครับ คนเยอะดีครับ ก่อนเข้าเราเข้าสแกนก่อนนะครับ ข้าวหลามข้าวหลาม40 50 60 คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกัน EP ที่ 2 นะครับ ติดตามชม ทัดเที่ยวไทย EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ